ด้วยครับผมแล้วก็บรรยากาศมันก็จะสดชื่นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยคือฟ้าหลังฝนดีมากๆครับ ตรงทะเลเนี่ยนะฮะโทบี้ก็จะพาเดินนะครับผมทุกคนนี่ครับโทบี้เขาก็เดินไปเรื่อยเปื่อยนะครับ Here, I'm here. Toby, I'm here. Come on. โทบี้เห็นผมแล้วเดินมาแล้วครับ เขามองหาผมตั้งนานนะครับ ทุกคนเหมือนเขาหลงผมนะครับ นี่คือฟ้าหลังฝนนะครับทุกคน <coughs> ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมวิ come on here Toby, come on here. ตรงนี้นะครับ ทุกคนสวยงามมากๆเลยครับ นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ตอนนี้ต้นมังด้วยครับผมแล้วก็บรรยากาศมันก็จะสดชื่นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยคือฟ้าหลังฝนนะครับ โทบี้ come on this way. โทบี้ come on this way. นี่นะครับทุกคน นี่คือฟ้าหลังฝนนะครับทุกคน <coughs> ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาถ้ามีนะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมกับโทบี้นะครับ ได้สวยงามมากครับทุกคนผมชอบมากๆนะครับ คือบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนได้น้ำเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าฝนไม่ตกมานานมากเลยครับ วันนี้ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ ผมหนักมากๆเลยครับ ผมแรง Come on นะครับโทบี้ครับผมโทบี้กับผมเนี่ยด้วยครับผมแล้วก็บรรยากาศมันก็จะสดชื่นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยคือฟ้าหลังฝนเอ่อนี่นะครับ ทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ได้เห็นนะครับ บรรยากาศทั้งด้วยครับ ผมแล้วก็บรรยากาศมันก็จะสดชื่นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยคือฟ้าหลังฝนด้วยครับ ผมแล้วก็บรรยากาศมันก็จะสดชื่นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยคือฟ้าหลังฝนไม้เขาก็ได้น้ำนะครับ ผมได้น้ำแล้วดีมากๆครับ ตรงทะเลเนี่ยนะฮะโทบี้ก็จะพาเดินนะครับ ผมทุกคนนี่ครับโทบี้เขาก็เดินไปเรื่อยเปื่อยนะครับโทบี้ตอนนี้โทบี้เขาเขาหลงผมนะครับโทบี้เขาหลงผมนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับโทบี้โทบี้โท Come on.
นี่ครับโทบี้ครับผม โทบี้กับผมเนี่ยดีมากๆครับ ตรงทะเลเนี่ยนะฮะ โทบี้ก็จะพาเดินนะครับผมทุกคน นี่ครับโทบี้เขาก็เดินไปเรื่อยเปื่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมจะลงเที่ยวในอเมริกาครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยครับทุกคน พอมาวันนี้นะครับ ท้องฟ้าใส สวัสดีครับทุกคนครับ ผมจะลงเที่ยวในอเมริกาครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยครับทุกคน พอมาวันนี้นะครับ ท้องฟ้าใสเลยครับ คือฟ้าหลังฝนนะครับ ทุกคนบรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับ ทุกคน บรรยากาศ ทะเลนะครับ ทุกคน สวยชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาถ้ามีนะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมกับโทบี้นะครับ ได้ สวยงามมากครับทุกคนผมชอบมากๆนะครับ คือบรรยากาศดีมากนะครับทุกคน Here I'm here Toby I'm here come on โทบี้เห็นผมแล้วเดินมาแล้ว เขามองหาผมตั้งนานนะครับทุกคนเหมือนเขาหลงผมนะครับชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาถ้ามีนะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมกับโทบี้นะครับ ได้นี่ครับทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากนะครับทุกคน นี่ครับผม นี่คือฟ้าหลังฝนนะครับทุกคน <coughs> ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผม Here I'm here Toby I'm here come on โทบี้เห็นผมแล้วเดินมาแล้ว เขามองหาผมตั้งนานนะครับทุกคนเหมือนเขาหลงผมนะครับ เอ่อนี่นะครับทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ ได้เห็นนะครับ บรรยากาศนะครับ โทบี้ come on this way Toby come on this way นี่นะครับทุกคน งามมากๆครับผม ผมนำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ต้นไม้เขาก็ได้น้ำ Come on นี่ครับโทบี้ครับผม โทบี้กับผมนี่ชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาถ้ามีนะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมกับโทบี้นะครับ ได้ทั้ง งามมากๆครับผม ผมนำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ต้นไม้เขาก็ได้น้ำ ตรงนี้นะครับ ทุกคนสวยงามมากๆเลยครับ นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ตอนนี้ต้นไม้นะครับผมนี่ฮะ สวยงามเลยครับ มุมแม่น้ำนะครับผม โทบี้ก็จะเดินนะครับผม สวยงามมากๆครับทุกคนเนี่ยครับ ทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากนะครับ ทุกคน นี่ครับผม ไม้เขาก็ได้น้ำนะครับผม ได้น้ำแล้ว ดีมากๆครับ ตรงทะเลเนี่ยนะฮะ โทบี้ก็จะพาเดินนะครับผมทุกคน นี่ครับ โทบี้เขาก็เดินไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่แหละครับ คือฟ้าหลังฝนนะครับ ทุกคนบรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับ ทุกคน บรรยากาศเอ่อทะเลนะครับ ทุกคน สวย โทบี้ตอนนี้โทบี้เขาเขาหลงผมนะครับ โทบี้เขาหลงผมนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ โทบี้ โทบี้ก็อยู่ด้วยกันมานะครับผมก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ทุกคน บรรยากาศเอ่อนี่นะครับ ทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ได้เห็นนะครับ บรรยากาศไม้เขาก็ได้น้ำนะครับผม ได้น้ำแล้ว ได้น้ำเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าฝนไม่ตกมานานมากเลยครับ วันนี้ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับผมหนักมากๆเลยครับผมแรงสวยงามมากครับ ทุกคนผมชอบมากๆนะครับ คือบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนไม้เขาก็ได้น้ำนะครับผมได้น้ำแล้วเอ่อนี่นะครับ ทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ได้เห็นนะครับ บรรยากาศทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ นะครับผมนี่ฮะ สวยงามเลยครับ มุมแม่น้ำนะครับผมโทบี้ก็จะเดินนะครับผม สวยงามมากๆครับทุกคนชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาถ้ามีนะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมกับโทบี้นะครับ ได้เอ่อนี่นะครับ ทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ได้เห็นนะครับ บรรยากาศทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับวิ come on here โทบี้ come on here <laughs> come on นี่ครับโทบี้ครับผม โทบี้กับผมนี่ได้น้ำเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าฝนไม่ตกมานานมากเลยครับ วันนี้ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ ผมหนักมากๆเลยครับ ผมแรงนี่ครับ ทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากนะครับ ทุกคน นี่ครับผม นี่ครับ ทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากนะครับ ทุกคน นี่ครับผมนะครับโทบี้ come on this way โทบี้ come on this way นี่นะครับทุกคนนะครับผมนี่ฮะ สวยงามเลยครับ มุมแม่น้ำนะครับผมโทบี้ก็จะเดินนะครับผม สวยงามมากๆครับทุกคนนะครับโทบี้ come on this way โทบี้ come on this way นี่นะครับทุกคน ก็อยู่ด้วยกันมานะครับผมก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ทุกคน